ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สาม กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด ห้า เจาะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม เม็ดเดียว ห้าเก้า ชุด สาม ตัว สองห้าเก้า แปดห้าศูนย์ และ สี่ห้าหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ